สวัสดีครับ วันนี้จะมาวันนี้จะมานำเสนอสับเซตและ power set สับเซตถ้าสมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B แล้วจะเรียกว่า A เป็นสับเซตของ B จะเขียนว่าเซต A เป็นสับเซตของสับเซต B แทนด้วย A เป็นสับเซต B ถ้าสมาชิกตัวถ้าสมาเอาไหมถ้าสมาชิกบางตัวของ A ไม่เป็นสมาชิกของ B จะเรียกว่า A ไม่เป็นสับเซตของ B เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B แทนด้วย A ไม่เป็นสับเซตของเซต B ตัวอย่างการเป็นสับเซตและเป็นสับเซตกันกำหนดให้ A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ B เท่ากับ สอง สาม ห้า และ C เท่ากับ สอง สี่ จะเห็นว่าสมาชิกทุกตัวของ B คือ สอง สาม และ ห้า เป็นสมาชิกของ A ด้วย ดังนั้น A A C A และสมาชิกของ C คือ สอง และ สี่ ก็เป็นสมาชิกของ A ด้วยเช่นกัน ดังนั้น A subset C subset A แต่ในขณะที่สมาชิกของ C ตัวหนึ่งคือ สี่ ไม่เป็นสมาชิกของ แปด ดังนั้น C ไม่เป็นไม่เป็นสับเซตของ B สมบัติของสับเซต หนึ่ง A เป็นสับเซตของ A เซตทุกเซตเป็นสับเซตของตัวมันเอง สอง A เป็นสับเซตของ U เซตทุกเซตเป็นสับเซตของเอกภพสัมผัส สาม เซตว่าง เป็นสับเซต A เซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซต ถ้า A เป็นสับเซตของเซตว่าง แล้ว A เท่ากับเซตว่าง ห้า ถ้า A เป็นสับเซตของ B และ B เป็นสับเซตของ C แล้ว A สับเซต C สมบัติการถ่ายทอด หก A เท่ากับ B ก็ต่อเมื่อ A สับเซต B และ B สับเซต A เจ็ด ถ้า A มีจำนวนสมาชิก n n ตัวสับเซตของเซตจะมีทั้งสิ้น สอง n สับเซต Power set ถ้า A เป็น power set ของเซต A คือเซตที่มีสมาชิกประกอบไปด้วยสับเซตของ A ทั้งหมด power set ของ A แทนด้วย P วงเล็บ A เท่ากับสับเซตทั้งหมดของ A ถ้าเช่นถ้า A เท่ากับ หนึ่ง สอง สับเซตของ A คือเซตว่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หรือ A ดังนั้น P วงเล็บ A เท่ากับเซตว่าง หนึ่ง สอง A คุณสมบัติของ power set กำหนดให้ A และ B เป็นเซตใดๆ หนึ่ง เซตว่างของสมาชิก P ในวงเล็บ A เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของ A เสมอ เซตว่างของสับเซต P ในวงเล็บ A เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตแล้ว P ในวงเล็บ A ก็เป็นเซตเช่นกัน สาม A สมาชิก P ในวงเล็บ A เพราะ A เป็นสับเซตของ A เสมอ ถ้า A เป็นเซตจำกัดและ N ในวงเล็บ A คือจำนวนสมาชิกของ A แล้ว P ในวงเล็บ A จะมีสมาชิกสอง N ในวงเล็บ A ตัวเท่าจับเท่ากับจำนวนของสับเซต A ห้า C สับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ P วงเล็บ A สับเซต P ในวงเล็บ B ข้อหก P ในวงเล็บ A intersect P ในวงเล็บ B เท่ากับ P ในวงเล็บ A intersect B